ติ่งข่าวสวัสดีครับผมติ่งข่าวนะฮะ อันนี้เป็นช่องติ่งข่าวแอดสมภพรีนะฮะคนที่เป็นเพื่อนผมใน Facebook นะฮะหรือใน TikTok ก็คงจะเห็นนะฮะสมภพรีหรือติ่งข่าว ตอนนี้ผมเพิ่งทำ YouTube ช่องของตัวเองนะฮะอันนั้นไม่เกี่ยวกับช่องของ Workpoint ของ Workpoint ก็จะมี Official ของ Workpoint ข่าว Workpoint ติ่งข่าว Workpoint นะแต่นี่คือช่อง YouTube ของผมเองแต่ถ้าคุณจะเห็นติ่งข่าวในช่อง YouTube ก็คือเป็นของข่าว Workpoint อันนี้เป็นช่องของตัวเองก็มีช่องของตัวเองบ้างนะฮะมี outlet มีอะไรที่ทำที่อยากพูดพิเศษพูดต่างหากผมก็จะใช้ช่องนี้อาจจะพูดนานบ้างสั้นบ้างก็แล้วแต่นะฮะตอนนี้เนี่ยนะฮะมวลมหาประชาชนผู้รักยิ่งของผมเนี่ยติดตามช่องผมหนึ่งร้อยหกสิบสามคนครับเห็นตัวเลขแล้วอยากจะเป็นลมฮะแต่ผมเพิ่งทำได้ สองสาม วันเองนะครับคือหมายว่าผมเปิดช่องไว้แล้วผมไม่ได้ลงอะไรเลยความที่มันเป็นช่องส่วนตัวนะฮะผมก็เลยคิดว่าถ้าพี่น้องประชาชนผู้ชอบการวิเคราะห์ข่าวชอบการพูดแซวข่าวแซะข่าวใดๆเนี่ยนะก็ฝากติ่งข่าวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกหนึ่งช่องนะฮะในช่อง YouTube นะครับเพราะนั้นก็กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง กดอะไรอ่ะมันมีอะไรบ้างก็ไม่รู้อ่ะก็กดกดมาแล้วกันนะฮะเพราะว่าผมทำคลิปไปทำ short ไปสองตัวเนี่ยมีตัวหนึ่งคนดูห้าหกหมื่นได้นะฮะอีกตัวหนึ่งก็คนดูหลักร้อยนะฮะคือ ก็ มีเรื่องหลายเรื่องที่อยากจะอยากจะอยากจะแซวอยากจะวิเคราะห์อยากจะอะไรเนี่ยนะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ subscribe หน่อยนะครับนะวันนี้ก็พูดเรื่องเด็กม ห้านะฮะอายุสิบหกเศษเศษ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วมันต่อยเตะคุณครูอายุสามสิบสามครูคณิตศาสตร์เนี่ยนะฮะครูคนนี้สูงก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะเพราะนั้นเนี่ยความที่เป็นครูผู้หญิงด้วยนะฮะก็เรื่องมาจากคะแนนสอบฮะคะแนนเต็มยี่สิบครูให้สิบแปดมันก็ไม่พอใจ เด็กคนนี้เนี่ยเข้าใจว่ามันสอบได้เกรดสี่มาโดยตลอด แล้วก็คงจะตั้งปณิธานไว้ว่าจะต้องเอาคะแนนเต็ม ครูเองก็ครูที่โดนอัดโดนอะไรในตาปงตาปูนี่ก็บอกเองว่าเด็กมันเรียนดีนะและห้องนี้ก็เป็นห้องพิเศษเป็นห้องเด็กเรียนดีด้วยความที่เด็กมันก็คงจะเป็นผู้ที่เขาเรียกว่า นิยมความสมบูรณ์แบบมั้งฮะนะครับหรือว่าอาจจะโดนพ่อแม่บีบคั้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เพราะเด็กเนี่ยมันผิดหวังฮะพอผิดหวังเนี่ยมันก็ควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะถึงจะเก่งคณิตเก่งวิทย์เก่งอะไรเนี่ยแต่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้เนี่ยนะฮะมันก็ทำให้เกิดปัญหาที่เด็กมันลืมคิดนะคือบางทีคนเก่งเนี่ยมันจะคิดว่าตัวเองเนี่ยควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดได้แต่เมื่อเจอสถานการณ์สังคมที่เป็นจริงเนี่ยเด็กมันควบคุมไม่ได้นะเสร็จแล้วก็เตะต่อยถีบคุณครูนะฮะแล้วห้องเรียนมันมีแต่เด็กผู้หญิงมันก็ไม่ได้ช่วยไงก็ดึงตัวดึงอะไรจนกระทั่งครูผู้ชายเข้ามาช่วยเรื่องราววันนี้มาถึงวันที่คุณครูเนี่ยไปให้ปากคำกับตำรวจนะฮะแล้วก็แจ้งข้อหาแล้วแหละฮะข้อหาทำร้ายร่างกายอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับแต่ความที่เป็นเด็กตำรวจก็จะใช้สหวิชาชีพก็คือถ้าจะสอบสวนเด็กเนี่ยมันต้องมีมันต้องมีพมต้องมีผู้ปกครองต้องมีอะไรหลายอย่างนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่าปัญหาสำคัญที่สุดของการศึกษาไทยคือการแข่งขัน และเด็กเนี่ยแข่งขันกันหนักนะฮะอยากจะเป็นที่หนึ่งนะอยากจะเข้าเรียนต่อเตรียมทหารเข้าไปเรียนต่อวิศวะเข้าไปเรียนต่อเป็นหมอแล้วก็พ่อแม่ก็เป็นปัจจัยสำคัญนะฮะเด็กหลายคนที่เรียนและไม่ได้อย่างที่ตัวเองอยากได้เนี่ยหลายคนกลับไปก็เครียดร้องไห้นะหลายคนเอาข้อเอาเอาเอาผลการสอบไปให้พ่อแม่ดูบางทีพ่อแม่ก็ไม่คุยด้วยนี่ก็เป็นความเครียดหนึ่งที่ครอบครัวส่งมอบให้แต่ผมไม่ได้บอกว่าจะทำให้เด็กคนนี้เนี่ยผมจะไปช่วยให้เด็กคนนี้มันมันมันไม่โดนลงโทษไม่ใช่นะครับเด็กคนนี้ต้องโดนลงโทษอย่างเหมาะสมครับแต่ขณะเดียวกันก็ความที่มันเป็นเด็กอ่ะคือมันจะดื้อขนาดไหนมันก็เป็นเด็กฮะมันก็มันไม่ใช่ถึงขนาดว่ามันเคยทำผิดครั้งหนึ่งถึงแม้จะเป็นความผิดที่ค่อนข้างร้ายแรงนะฮะเรื่องการทำร้ายคุณครูเนี่ยแต่ว่ามันก็หมายว่าจะต้องเอาเขาหล่นไปจากการศึกษาเลยเอาออกไปเลยเอากลายไปเป็นคนไปเป็นทรชนเลยก็ไม่ใช่นะมันก็มันมีความผิดถ้ามันรู้จักขอโทษถ้ามันรู้จักรับใช้โทษมันก็ควรจะให้โอกาสนะฮะแต่กระทรวงศึกษาต้องคิดใหญ่แล้วฮะว่า ในขณะที่เราอยากจะเรียนแบบฟินแลนด์อยากจะเรียนแบบอเมริกาเรียนแบบการศึกษาญี่ปุ่นแต่เรายังจัดให้เด็กเนี่ยมันยังแข่งขันกันเลยยังมีอันดับหนึ่งอันดับสองเลยประเทศพวกนั้นเขาไม่มีแล้วนะฮะอันดับหนึ่งอันดับสองในในชั้นเนี่ยนะเขามีแต่ผ่านกับไม่ผ่านไม่ผ่านก็ซ่อมไอ้ผ่านเนี่ยถ้าเกิดอยากจะสอบเป็นหมอเป็นอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีความมุมานะด้วยตัวเองนะเขาสอนให้การเรียนแบบเรียนแล้วใช้ชีวิต นะต่อให้ตัวเองนะไม่ไม่ได้สมหวังกับอาชีพแต่มันยังมีชีวิตอยู่อ่ะมันต้องทำมาหากินอยู่นะครับอันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ผมคิดว่ามันใหม่แล้วบ้านเรามันเถียงกันเรื่องทรงผมนักเรียนอย่างเดียวมันไม่ไม่ได้ถกเถียงกันเรื่องพวกนี้เรื่องการแข่งขันและเด็กก็มักจะเป็นเหยื่อแต่ไม่ใช่เคสนี้นะไอ้เคสที่ใช้ความแรงต้องลงโทษนะครับแต่ผมกำลังพูดถึงว่าทำยังไงจะไม่ให้เกิดเคสนี้อีกในอนาคตนะครับยังไงฝากช่องติ่งข่าวไว้ด้วยนะครับช่องติ่งข่าวนะฮะคนตามหนึ่งร้อยหกสิบสามครับเห็นแล้วน้ำตาไหลครับ